สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉัน ดรจริยาสอนมิรา กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ ในรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งเป็นรายการที่ทางสื่อมวลชนเสียงสันติ ผลิตขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อส่งถ้อยคำหนุนใจ ถ้อยคำแห่งความหวัง และส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์แก่คุณผู้ฟัง ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะสบายดีกันนะคะ แม้ว่าบางช่วงของชีวิต คุณผู้ฟังต้องดำเนินชีวิตด้วยพลังใจที่อ่อนล้า จากวิกฤตโควิด สิบเก้า เรามีความทุกข์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะคุณผู้ฟัง ในสองรูปแบบเลยนะคะ ก็คือความทุกข์ยากจากทางสังคม จากการที่เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางสังคม จากมาตรการต่างๆของภาครัฐ ซึ่งเราต้องให้ความร่วมมือดำเนินตามนโยบายค่ะ และอีกความทุกข์หนึ่งนะคะ ก็คือความทุกข์ยากจากเศรษฐกิจค่ะ ที่วันนี้แทบทุกครอบครัวต้องเผชิญค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตที่พบกับความทุกข์ เป็นชีวิตที่แท้จริง ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีการเติบโต ไม่มีการพัฒนาค่ะ ความทุกข์สอนให้เราเข้มแข็งในด้านต่างๆของชีวิต ถ้าไม่มีความทุกข์ เราก็ไม่อาจรู้จักความสุขค่ะ เมื่อใดที่มีความทุกข์ เราควรที่จะเผชิญกับมันด้วยรอยยิ้ม ยิ้มรับที่ชีวิตเราจะมีการเติบโต ชีวิตเราจะได้เรียนรู้การแก้ปัญหา ได้รู้จักโลก ได้รู้จักตัวเอง ได้รู้จักการเติบโตในทุกๆย่างก้าวของชีวิตมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ขอเป็นสื่อหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยหนุนใจให้กำลังใจคุณผู้ฟัง ด้วยการส่งผ่านถ้อยคำแห่งความหวัง โดยบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace และในวันนี้นะคะ ผู้ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมมอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังก็คือ อาจารย์มีเรียมคำดีค่ะ ช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ และกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุขของเรา ติดตามฟังให้ได้นะคะ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป
My peace I give unto you. It's a peace.
คุณผู้ฟังคะ วันนี้อาจารย์มีเรียมคำดีเป็นบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณค่ะ อาจารย์มีเรียมคำดีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ เป็นภรรยาของศาสนาจารย์กำพลคำดีค่ะ ซึ่งศาสนาจารย์กำพลเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรประตูเมืองเชียงใหม่ค่ะ อาจารย์มีเรียมคำดีเกิดในครอบครัวคริสเตียนที่ประเทศเยอรมันตะวันออกนะคะ และเติบโตดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า โดยได้รับการหล่อหลอมเสริมสร้างทางด้านจิตวิญญาณจากคริสตจักรเมโทดิสต์ค่ะ ทางด้านการศึกษา อาจารย์มีเรียมจบระดับปริญญาตรีทางด้านพยาบาลศาสตร์ที่ประเทศเยอรมันตะวันออกนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ และเข้ารับการอบรมหลักสูตรการสร้างสาวก และหลักสูตรการเป็นผู้นำจาก วายแวม ค่ะ ซึ่งต่อมาอาจารย์มีเรียมคำดีก็ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโทนะคะ และจบทางด้านศาสนศาสตร์ที่นอร์ทแคโรไลนาค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบเก้า ส่วนทางด้านประสบการณ์การทำงาน อาจารย์มีเรียมคำดีเคยทำงานกับ วายแวม ประเทศไทยค่ะ ในส่วนของค่ายผู้ลี้ภัย และก็เป็นมิชชันนารีในประเทศไทย กระทั่งวันนี้นะคะ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ซึ่งปัจจุบันอาจารย์มีเรียมคำดี รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรประตูเมืองเชียงใหม่ค่ะ รับผิดชอบในหลายด้าน เช่น การสอนเทศนา งานด้านสังคมสงเคราะห์ ในการช่วยเหลือคนยากจน ช่วยเหลือผู้อาศัยในค่ายผู้ลี้ภัย ช่วยเหลือประเทศยากจนอื่นๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนร่วมในพันธกิจครอบครัวและพันธกิจเด็กอีกด้วยค่ะ งานพันธกิจที่อาจารย์มีเรียมรับผิดชอบเป็นพิเศษก็คือ โครงการเมตตาเพื่อชาวไทย Mercy for Thailand ค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดที่เชื้อไวรัสแพร่ระบาดกันอย่างต่อเนื่องนี้ อาจารย์มีเรียมคำดีได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด และในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My Peace I give unto you. It's a peace that the world
ช่วงโควิดช่วงแรกนะคะเขาก็คิดว่าอ๋อได้พักผ่อนดีค่ะแล้วก็ลูกมาอยู่ที่บ้านด้วยก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าลูกสุดท้องก็โตแล้วนะคะอายุสิบเจ็ดค่ะแล้วมีโอกาสใช้เวลากับเขาทำอาหารด้วยกันก็ไม่ได้เครียดนะคะแต่ก็เห็นว่าลูกบางครั้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนหรือลืมการบ้านหรืออะไรลักษณะนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วก็คือชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายแต่ก็เห็น สมาชิกก็เริ่มลำบากแล้วบางคนก็ตกงานแล้วก็พยายามช่วยเหลือเขาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเห็นจากงานในช่วงนั้นคือหลายคนมีปัญหาเรื่องความเครียดเกิดขึ้นมาเพราะว่าเขาปรับตัวไม่ทันนะคะเขามีปัญหาครอบครัวไม่เคยอยู่ด้วยกันสนิทสนมนะคะแล้วเขาก็ต้องให้คำปรึกษาช่วยเหลือแนะนำชีวิตครอบครัวเป็นยังไงนะคะก็เป็นการท้าทายในเวลานั้นนะคะและบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยอยากจะฆ่าตัวตายเขาก็ช่วยเหลือเขาแนะนำอธิษฐานเผื่อเขาเขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนห้อง ไอ ซี ยู คนมีปัญหาเขาก็ยังให้เข้ามาอยู่นะคะแบบส่วนตัวเพราะสิ่งนี้เขาทำออนไลน์ไม่ได้นะคะแต่ว่าการนมัสการเขาก็ปรับมาทำเป็นออนไลน์แล้วก็การสอนกลุ่มเซลล์เขาก็ทำเป็นออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ
ผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณอยู่นะคะ และตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของบุคคลแห่งสันติสุขค่ะ ซึ่งบุคคลแห่งสันติสุขของเราวันนี้ก็คืออาจารย์มีเรียมคำดีค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องราวที่อาจารย์มีเรียมคำดีได้แบ่งปันให้เราฟังถึงผลกระทบที่ท่านได้รับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ละคนก็ได้รับผลกระทบที่มากน้อยต่างกันนะคะ คุณผู้ฟังช่วงนี้ให้เราไปฟังกันต่อค่ะว่าจากผลกระทบที่อาจารย์มีเรียมได้รับนั้น อาจารย์มีวิธีการแก้ไขหรือปรับในเรื่องของการทำงาน เรื่องของส่วนตัวอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ
คือสำหรับเมมเองนะคะเมมชอบออกกำลังกายนะคะชอบว่ายน้ำนะคะเป็นวิธีหนึ่งเมื่อเราฟังปัญหาของสมาชิกอะไรเราจะต้องดูแลตัวเองจัดความเครียดบางครั้งเราฟังปัญหาเยอะแยะหมดเลยนะคะแล้วก็ ก็อยากว่ายน้ำก็ช่วงแรกสระว่ายน้ำยังเปิดอยู่ที่หลังไม่เปิดแล้วนะคะซึ่งก็รู้สึกลำบากก็พยายามออกกำลังกายบ้างแต่ก็รู้สึกอึดอัดหน่อยนะคะที่จะดูแลตัวเองนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราเห็นว่าเมื่อเรารับใช้พระเจ้ามานะคะช่วงโควิดทำให้เราอยู่ในบ้านไม่ค่อยมีเวลาออกไปข้างนอกทำให้เราอึดอัดนะคะเขาก็ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็ใกล้ชิดกับพระเจ้าก็พยายามรักษาจิตใจตรงนั้นนะคะ
เมื่อจิตใจข้า เราปวดร้อนเหลือทน จะร้องเพลงไพเราะไม่ได้ เมื่อภาระทมทับ ดวงใจต้อง ระทม พระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง เมื่อใจ มืดมัว เกิดความกลัวหนักหนา มีภัยพิบัติร้องตัวข้า เมื่อสว่างกลางวัน กลับกลายเป็น กลางคืนพระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง เมื่อผู้ ที่รัก ต้องอำลา จากโลก จิตใจของข้าแสนเศร้าโศก ใจข้าจวนจะ แตก สวงอกจวนจะแย่ พระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้า ใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้า ใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ ทรง
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ผู้คนมากมายที่ดำเนินชีวิตอยู่ในภาวะไม่ปกติไม่ธรรมดาเหมือนเรานั้น ได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง และมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ผลกระทบที่ผมได้รับก็คือในเรื่องของการเรียนนะครับ บางวิชาของผมมันเป็นภาคปฏิบัตินะครับ มันต้องเข้าไปเรียนที่มหาลัยจริงๆ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ไม่สามารถเรียนที่มหาลัยได้ ทำให้ได้ดูคลิปวิดีโอที่เขาปฏิบัติมาแล้ว ทำให้ผมอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะต้องดูคลิปหลายรอบ หรือว่าอาจจะต้องหาข้อมูลจากแหล่งอื่นมาด้วยครับ ทำให้ผมอาจจะต้องเพิ่มเวลาที่จะเข้าใจสิ่งนั้นมากขึ้นครับ ส่วนวิธีแก้ของผมก็นั่นแหละครับ ดูคลิปซ้ำเรื่อยๆ หรือไม่ก็หาข้อมูลจากแหล่งอื่นมา แล้วก็วิธีแก้ที่ผมทำให้มีความสุขในช่วงโควิดก็จะมีดูการ์ตูนนะ แล้วก็ฟังเพลง แล้วก็อาจจะมีเล่นเกมบ้าง
จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ข้าพเจ้าก็ได้รับผลกระทบในด้านการเรียน เพราะต้องเรียนออนไลน์ค่ะ วิธีการแก้ไขหรือปรับตัวก็คือไปนั่งเรียนกับเพื่อนๆ หรือว่าหากไม่มีความเข้าใจในวิชาเนื้อหาต่างๆที่เรียน ก็ไปขอคำปรึกษาจากครูผู้สอนค่ะ วิธีการรับมือหรือว่าจัดการกับตัวเองให้มีความชื่นชมยินดีในวิกฤตโควิดนี้นะคะ ข้าพเจ้าก็หากิจกรรมดีๆทำนะคะ เช่น การออกกำลังกายกับเพื่อนๆ หรือว่าการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หรือว่าหากิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราชื่นชอบ เช่น การฟังเพลง ดูหนัง หรืออื่นๆอีกมากมายค่ะ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ ให้เรากลับมาฟังประสบการณ์ของอาจารย์มีเรียมคำดี ซึ่งเป็นบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้กันต่อนะคะว่า อาจารย์มีเรียมมีวิธีการในการจัดการกับตัวเองอย่างไร ให้มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขในการดำเนินชีวิตท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดนี้ค่ะ
จริงๆแล้วพระคัมภีร์ก็สอนเราว่าให้เขาชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาแล้วเขาทำได้เพราะเขามีพระเจ้าไม่ใช่เพราะว่าสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงแต่เมื่อเขามีพระเยซูมีพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราเราสามารถที่จะมีความชื่นชมยินดีได้เราก็ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าตอนเช้าจะเฝ้าเดียวนะคะแล้วก็อ่านพระคัมภีร์นมัสการฟังเพลงนมัสการพระเจ้าก็ทำให้เรามีความสุขนะคะแล้วก็ไม่ได้กังวลกระวายด้วย
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามรับฟังรายการกระทั่งจะจบรายการนะคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจ จากบุคคลแห่งสันติสุข อาจารย์มีเรียมคำดีกันค่ะ
จริงๆแล้วสิ่งที่เรียนรู้ตลอดเวลาว่าชีวิตของเรานะคะแม้ว่าเขาเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็เหมือนกันเขาก็เจอปัญหาในโลกนี้วิกฤตในชีวิตมากมายนะคะวิกฤตการเงินก็มีแล้วก็เรื่องครอบครัวก็มีบ้างแล้วก็แต่งงานข้ามวัฒนธรรมเขาก็ปรับตัวเยอะแต่เมื่อเขาเจอวิกฤตตรงนั้นแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยเขามีที่พึ่งก็คือพระเจ้าและก็มีเพื่อนในพระคริสต์เพราะฉะนั้นก็อยากจะหนุนใจนะคะถ้าเขามีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้ส่วนตัวนะคะเขาอยู่เขามีวิกฤตเขาเผชิญอะไรก็ตามนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวมีโอกาสที่จะเป็นให้คนที่เขาไว้วางใจได้แล้วก็สำหรับคริสเตียนเราเขามีพระเยซูที่เป็นที่พึ่งของเราและก็พี่น้องคริสเตียนที่เราสามารถติดต่อได้แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอส่วนตัวแต่เจอทางโทรศัพท์ได้มันจะช่วยเรานะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในทุกสถานการณ์ในชีวิตพระเยซูเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของเราอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้พูดง่ายๆแต่ว่าพูดออกจากหัวใจและเป็นประสบการณ์ที่เรามีที่แท้จริงในเวลาที่เราโศกเศร้าเราจะมีพระเจ้าที่ประทานกำลังและประทานสันติสุขให้เราแล้วพระเจ้าเลี้ยงดูเราด้วย
คุณผู้ฟังคะ เวลาของรายการกำลังจะหมดลงทุกทีแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้นะคะ ทางรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มีเรียมคำดี ผู้รับใช้พระเจ้าคริสตจักรประตูเมืองเชียงใหม่ค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟัง ผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ ขอให้สันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์จงเต็มล้นภายในหัวใจของคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้มีความชื่นชมยินดีในทุกก้าวเดินของชีวิต แม้ว่าในบางก้าวจะต้องเดินด้วยความยากลำบาก แต่ขอให้คุณผู้ฟังมั่นใจว่าทุกก้าวเดินนั้น คุณผู้ฟังมีพระเยซูคริสต์ร่วมเดินทางอยู่ด้วยค่ะ พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้คุณผู้ฟังล้มลง หรือเมื่อคุณผู้ฟังล้มลง พระองค์จะทรงฉุดคุณผู้ฟังขึ้น และจะทรงเสริมกำลังให้คุณผู้ฟังเข้มแข็ง เพื่อก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและปลอดภัยค่ะ พระองค์ทรงห่วงใยพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น หรือต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่น อาหาร ของใช้ประจำวันต่างๆ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  สะดวกทางอีเมลก็ได้ค่ะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสม และตามที่จำเป็นค่ะ วันนี้ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำที่หนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระเยซูคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขของพระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
พระเจ้าทรงเลี้ยง ดูข้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าไม่ขัดสน พระองค์ทรงดูแล พระองค์นำข้า ไปยังริมน้ำ สงบ ให้ข้านอนลง ในทุ่งหญ้าเขียวขจี พระองค์ทรงคืนความสดชื่นให้กับข้า พระองค์นำข้า ไปในทางชอบธรรม แม้ข้าต้องฝ่า หุบเขาเงามัจจุราช ข้าจะไม่กลัว เพราะพระองค์ทรงอยู่ด้วย แน่แท้ที่เดียวเพราะคุณความดี แน่แท้ที่เดียวเพราะรักมั่นคง จะติดตามข้า ไปจนคืนวันแห่งชีวิตข้า และข้าอยู่ใน นิเวศพระเจ้าสืบไป พระองค์จะเตรียม อาหารให้แก่ข้า ตอนหน้าต่อตา ของศัตรูหมู่มาร พระองค์ทรงเจิมศีรษะของข้าด้วยน้ำมัน และถ้วยของข้า ก็เต็มล้นอยู่ แน่แท้ที่เดียวเพราะคุณความดี แน่แท้ที่เดียวเพราะรักมั่นคง จะติดตามข้า ไปจนคืนวันแห่งชีวิตข้า และข้าอยู่ใน นิเวศพระเจ้าสืบไป แน่แท้ที่เดียวเพราะคุณความดี แน่แท้ที่เดียวเพราะรักมั่นคง จะติดตามข้า ไปจนคืนวันแห่งชีวิตข้า และข้าอยู่ใน นิเวศพระเจ้าสืบไป และข้าอยู่ใน นิเวศพระเจ้า สืบไป